อายุงานน้อยออกรถได้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าที่ยืนอยู่กับพี่หน่อยตรงนี้เนี่ยทำงานยังไม่ถึงปีเลย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันแล้วเราก็มาฟังกันว่าเคสเนี้ยลูกค้าอายุงานเนี่ยกี่เดือน เคสนี้ตัวเองทำงานมากี่เดือน
6 เดือนครับ
6 เดือนใช่ไหมคะเคสนี้น้องทำงานเพียงแค่6 เดือนเท่านั้นเอง แต่เป็นพนักงานบริษัท
ครับ
รับเงินเข้าบัญชี มีประกันสังคมชัดเจน
มีครับ
ถูกไหมคะ แต่ว่าเพิ่งเริ่มงานได้6 เดือน
ใช่ครับ
นะคะ อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ24ครับ
อายุ 24 ปีถูกไหมคะ มีประวัติเคยกู้หรือเคยผ่อนอะไรมาก่อนปะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยผ่อนอะไรเลย ก่อนมาหาพี่หน่อย มีไปติดแท็กซิ่งมาด้วย
ใช่ครับ
เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วประมาณ
ครับ
2 ครั้งถูกไหมคะ และเห็นบอกว่าก่อนมาเจอพี่หน่อยเดี๋ยวลูกค้าฟังนะ มีการไปจัดไฟแนนซ์มาแล้วด้วย
ใช่ครับ
ไปจัดแถวไหนมา
จำไม่ได้ครับว่าจัดที่ไหนใช่ครับ
จำไม่ได้ใช่ไหม ก่อนมาหาพี่หน่อยนานหรือยัง
ก็ไม่นานครับไม่นานใช่ครับ
ไม่นานใช่ไหมประมาณอาทิตย์กว่าๆได้ปะ
ได้ครับ
มีไปจัดไฟแนนซ์มา แต่ว่าตอนนั้นไปจัดเนี่ย คือแฟนเป็นคนไปซื้อ แฟนมีประวัติ ถูกไหมคะแล้วไปจัดแล้วเป็นยังไง
ใช่ครับ ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่าน ตอนไปเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ อายุงานน้อยครับแล้วก็ อายุงานน้อยก็เลยไม่ได้รับครับ
ไม่ได้ ตอนไปเขาบอกช่วยได้
ใช่ครับ ช่วยได้ครับ
จัดได้
จัดได้แต่พอเอาจริงๆก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ถูกไหมคะ
ครับ
หลายคนมากเจอเคสแบบนี้คือตอนไปเนี่ยจัดได้ แต่พอไปจริงๆจัดไม่ได้ สุดท้ายพอจัดไม่ได้ เพราะอะไรถึงมาเจอพี่หน่อยอะ
ก็ดูในยูทูบครับพี่บอกว่าพี่หน่อยช่วยได้ครับก็เลยลองตัดสินใจมาดูครับ
นัดแล้วก็มาเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเคสนี้น้องมีการไปจัดไฟแนนซ์มา แล้วมันก็ไม่ผ่านเอาแฟนไปจัด พอจัดไม่ได้เสร็จปุ๊บโทรมาหาพี่หน่อย น้องก็ยังกังวลอยู่ว่าพี่อายุงานแค่6 เดือนเองจะซื้อรถได้หรือเปล่า
ครับ
เงินดาวก็จำกัดด้วย ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
กลัวจะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ พอมาหาพี่หน่อย พี่หน่อยคุยทางโทรศัพท์บอกว่าทำได้ ให้มาเลย เราก็เลยนัดพี่หน่อยวันอังคารหยุดงานแล้วก็เข้ามา
ครับ ใช่ครับ
ทำเรื่องกันนะคะ ต้องบอกว่าณวันนี้ค่ะที่พี่หน่อยคุยเนี่ยเพราะว่าเคสลูกค้าเนี่ยอายุงานไม่ถึงปี แต่เป็นพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชี น้องมีความกังวลเพราะว่าเคยไปถามที่อื่นมาเคยไปจัดที่อื่นมา แล้วมันไม่ผ่าน ก็เลยกังวลว่ามาหาพี่หน่อยเนี่ยจะจัดได้หรือเปล่า แต่สุดท้ายค่ะ พี่หน่อยใช้เวลาทำเรื่องนานไหม
ไม่นานครับ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับ
วันที่พี่หน่อยโทรไปบอกจะให้เข้ามารับรถอะ ตกใจไหม
ตกใจมากครับไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้
ไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้แล้วไม่คิดว่าจะได้ด้วยเพราะว่าติดแท็กซิ่งมาด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ต้องบอกก่อนค่ะว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่คุณดูคลิปนี้นะ แล้วคุณเคยมีประวัติ ไม่ว่าจะติดแท็กซิ่งหรือมีปัญหาอะไรลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยก่อน ถ้าพี่หน่อยจัดได้ช่วยได้เราช่วยให้เต็มที่หลาย ๆ เคสเลยค่ะ อย่างเคสน้องเองเนี่ยก่อนมาหาพี่หน่อยไปจัดที่อื่นมา ตอนไปบอกช่วยได้จัดได้มาเลยดันให้ทำ 100% แต่พอไปปุ๊บทำไม่ได้ทำไม่ได้เสร็จปุ๊บไม่รู้เงินมัดจำได้คืนหรือยังด้วย
ยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้คืนเลยทำไม่ได้ปุ๊บก็ไม่สนใจเคสน้องเลย น้องก็ต้องหาช่องทางหาที่อื่นสุดท้ายมาเจอพี่หน่อยจากช่องทาง YouTube เลยมาปรึกษา เราคุยกันตัดสินใจกันว่าเฮ้ยถ้าเข้ามาเดี๋ยวพี่หน่อยช่วย ต้องบอกว่าทางเต็นท์การันตีเลยว่าถ้า มาวันแรกเลยเนี่ย พี่หน่อยได้เรียกเก็บเรื่องเงินเรื่องอะไรก่อนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเราคุยกันก่อนว่ามาหาพี่หน่อยเนี่ยเราขอดูเครดิตก่อน ถ้าจัดไม่ได้ไม่รับเงินจอง
ใช่ครับ
ถูกไหมพี่หน่อยคุยกับลูกค้าก่อนเลยว่ายังไม่ต้องวางเงินจองให้พี่หน่อยนะขอเช็คเครดิตก่อนถ้าเป็นที่อื่นอาจจะต้องเสียเงินก่อนเหมือนที่เราไปมา
ใช่ครับ
วางเงินก่อนแล้วก็ดูเครดิตสุดท้ายก็จัดไม่ได้
ใช่ครับ ครับ
แต่ของพี่หน่อยเองเนี่ยไม่ต้องวางค่ะลูกค้ามาหาพี่หน่อยก่อนขอเช็คเครดิตดูก่อนถ้าเครดิตจัดได้เราค่อยเสียเงินวันนั้นพอพี่หน่อยเช็คปุ๊บจัดได้พี่หน่อยเรียกเก็บเงิน กล้าโอนจองทันทีเลยความมั่นใจ
กล้าโอนทันทีครับมั่นใจมากครับว่า
พี่หน่อยเก็บเงินปุ๊บนี่คือดีใจเลยปะ
ดีใจครับว่าพี่หน่อยต้องทำให้ได้แน่นอนครับ
ต้องทำให้ได้เมื่อเสียเงินแล้วถูกไหมคะเพราะนั้นต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าอยากได้ความจริงใจอยากได้ความชัดเจนมาหาพี่หน่อยค่ะเรายินดีทำเคสให้เรื่องเงินติดปัญหาตรงไหนมาคุยกันจัดไม่ได้เราไม่รับเงินจองทุกกรณีมาหาพี่หน่อยเช็คเครดิตให้ก่อนที่จะดำเนินการรับรองว่าคุณมั่นใจได้
ครับ
100% น้องเองน้องยังไม่คิดเลยว่าเฮ้ยมาหาพี่หน่อยจะได้รถหรือเปล่าไปที่อื่นมาต้องไปดูรถก่อนต้องไปจองก่อนถึงทำเรื่องของพี่หน่อยทำเรื่องให้เลย
ครับ
สุดท้ายวันนี้วันหยุดก็ได้มารับรถสมใจได้ฟอร์ดเฟียสต้าโฉมอีโคบูสปี 2014 ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจแล้วมีปัญหาไปจากที่อื่นมาแล้วมันไม่ได้ติดปัญหาตรงไหนลองโทรปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนถ้าแก้ได้เราแก้ให้ 100% แต่ถ้าเคสไหนมันแก้ไม่ได้จริงๆจัดไม่ได้จริงๆต้องกราบขออภัยลูกค้าว่าเราก็ต้องขอชี้แจงตรงๆว่าเราไม่สามารถเดินเรื่องต่อให้ได้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง คอนเซ็ปต์ที่พี่หน่อยตั้งใจจะบอกลูกค้าเลยว่าการจัดไฟแนนซ์นะคะถ้าเราทำได้เราบอกเลยว่าได้ 100% แต่ถ้าทำไม่ได้เราจะแจ้งลูกค้าตรงๆอย่างเคสน้องมาตั้งแต่วันแรกพี่หน่อยชัดเจนตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
ลูกค้าอยากดาวน์เท่าไหร่อยากผ่อนเท่าไหร่มีปัญหาอะไรมาเก็บเงินมัดจำเรียกเงินมัดจำเราชัดเจนตั้งแต่แรกยันวันนี้มารับรถพี่หน่อยก็อธิบายชัดเจนมีตรงไหนที่ไม่เข้าใจและสงสัยไหม
ไม่มีครับพี่หน่อยให้ความชัดเจนแล้วบอกทุกรายละเอียดและทุกขั้นตอนเลยครับ
สำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้อยู่มีอะไรอยากฝากให้พี่หน่อยแบบมาซื้อรถกับพี่หน่อยเป็นยังไงบ้างลองฝากหน่อย
ก็ฝากใครที่อยากมีรถใช้ไว้สักคันนะครับแนะนำที่พรทิพย์ออโต้คาร์นะครับพี่หน่อยให้ความชัดเจนแจ้งรายละเอียด ที่แน่นอนนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากมีรถสักคันนะครับลองแวะเข้ามาคุยกับพี่หน่อยได้ครับหรือโทรปรึกษาพี่หน่อยก่อนได้ครับรับรองว่าได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ขายฝันแน่นอนเหมือนที่สโลแกนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ขายฝันซื่อตรงจริงใจไม่โกหกอยากได้ความชัดเจนโทรหาพี่หน่อยพรทิพย์ออโต้คาร์ค่ะสำหรับเต็นท์รถพี่หน่อยชื่อพรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตถ้าคุณมาไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทางได้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดอยากจะออกรถกับพี่หน่อยไม่สะดวกเดินทางเรามีบริการค่ะส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้คุณถึงที่ส่งรถให้คุณถึงหน้าบ้านสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยและตัวลูกค้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ